ลักษณะตัวซีดตัวเหลืองนะคะ โลหิตจางเนี่ยก็คือเลือดจาง มันมีลักษณะของเลือดไหลเวียนไม่ดีด้วย หรือว่าชอบกินอะไรที่กระทบทำให้เลือดมันจางอะค่ะ ส่วนมากก็คือจะกินของที่เป็นของอุตสาหกรรม พวกไส้กรอกฮอทดอกอะไรพวกนี้ค่ะ กินบ่อย หรือพวกบะหมี่สำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปที่มีผงชูรสหรือว่าเครื่องปรุงอะไรจัดๆเยอะเนี่ยค่ะ มันจะมีผลทำให้เลือดจางนะคะ
แม่นเจ้า
คือผงชูรสกินเยอะคือมันเป็นเพิ่มความหวานเพิ่มความนัว แต่ถ้าแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่าการเพิ่มพิษร้อนเข้าไป กินผงชูรสเยอะ มีคนแชร์บอกว่าหัวล้านจริงไหม แต่ไม่มีงานวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในความเป็นจริงถ้ากินเยอะๆมีสิทธิ์หัวล้าน เพราะว่าอะไร ผงชูรสคือยาหวาน คือยาฤทธิ์หวาน กินทำให้ตัวเป็นกรดนะคะ กินหวานเยอะๆผงชูรสเยอะก็คือเพิ่มกรดในเลือด ความหวานนี้เองมันจะทำให้เกิดไฟในตัวนะคะ มันอาจจะไม่ได้โดยตรงแต่กินไปเรื่อยๆนะคะ ความร้อนตัวนี้ค่ะ มันปะทุขึ้น มันจะเผารากผม น้ำในตัวมันลดลง ผมมันก็เลยร่วง คนเขาก็เลยบอกว่า กินผงชูรสเยอะ ผมร่วงจริงไหม แต่สำหรับยุ้ยมองว่ามันเป็นผลทางอ้อมนะคะ ในความคิดส่วนตัวคือจริงนะคะ ถ้ากินเยอะเกินไป แต่มันไม่มีงานวิจัยเพราะว่าอะไร เรียนคนละสายนะคะนี่คือแพทย์แผนไทยเขามองในเรื่องของพิษร้อนนะคะ ความร้อนธาตุเย็นธาตุไฟแค่นี้เองนะคะ มีผลค่ะ แล้วก็ถามว่าโลหิตจางเนี่ยทำยังไงนะคะ ต้องไปลดของพวกนี้ก่อน ของทอดของมันของอะไรต่างๆ พวกอุตสาหกรรมต่างๆ ที่มันมีพิษหรือโลหะหนัก อาหารกระป๋องนะคะ ฮอทดอก ผงชูรส เครื่องปรุงอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องลด แล้วก็ให้ไปเสริมในเรื่องของตัวที่ทำให้บำรุงเลือด ให้ไปหา เหล็กแบบชนิดเย็น เหล็กมีชนิดเย็นหาจากพืชผักทั่วไป ผักที่มีธาตุเหล็กสูงที่สุดนะคะ เท่าที่หาได้ก็จะเป็นผักโขม ผักบรอกโคลีนะคะ ให้ไปกิน2ตัวนี้เยอะๆ คะน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ผักตำลึง ผักบุ้ง ผักกาด จิงจูฉ่ายอะไรก็ได้ค่ะ มันจะเป็นฤทธิ์เย็นนะคะ ผักเคลได้หมดนะคะ หรือพวกธัญพืชต่างๆ พวกถั่วเขียวก็ได้นะคะ พวกถั่วขาว ถั่วแดง เนี่ยคือจะเพิ่มเลือดนะคะ ไปหาข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องมากิน ถ้าตับหมูนะคะ ต้มเลือดหมู ตับไก่ ตับวัว ตับอะไรก็แล้วแต่จะมีเลือดสูง กินไข่ขาวก็ได้ค่ะ มีโปรตีน มีธาตุเหล็กสูงเหมือนกัน ดังนั้นหากินจากของพวกนี้ก่อน พยายามอย่าหากินจากอาหารเสริม เพราะอะไรรู้ไหม ถ้ากินจากอาหารเสริมหรือยาบำรุงเลือด มันจะลงไต พอไตทำงานหนัก โลหิตจะจางกว่าเดิมนะคะ คือไตต้องไม่ร้อน ตับต้องไม่ร้อน